แต่ผมเอาน้ำกินเพื่อล้างข้าวก่อนนะครับเนี่ย นี่ผมเป็นใครครับเนี่ย
สวยเลย
The body set the flow. The body set the flow. Enjoy.
มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง Blox Fruits โอ้โห สุดยอดเลยนะหอม อย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ
เราจะต้องมีหม้อหุงข้าว น้ำมัน และแฟบซี่ครับเนี่ยถ้าเป็นลูกค้านี่ผมถือของลูกค้าเข้ามาแล้วนะเนี่ยบังเอิญรายการไม่มีลูกค้า เพราะทำอาหารนี่รายการแรกปะ
ใช่
จริงๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรใหญ่โตนะคนดูผมแค่มาทำไข่เจียวให้คนดูเนี่ยแต่เป็นไข่เจียวของสูตรเตี่ยผมไม่รู้ว่าเตี่ยผมเป็นคนคิดค้นมาแต่ว่าเตี่ยผมเอามาทำแล้วบอกว่าเตี่ยคิดนะทำตอนเด็กนี่อร่อยอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับไม่ได้เข้าครัวมาทั้งหมด7 ปีมั้ง นานมากเราจะมาหุงข้าวก่อนนะครับข้าวอยู่ที่ไหนข้าวอยู่ที่ไหนโอเคนะครับตอนนี้เราได้ข้าวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดข้าวมานะจ๊ะใช้นิดหน่อยนะครับสำหรับ3คน คนอ้วนๆเดี๋ยวถ้าข้าวเยอะไปผมก็ทำต่ออีกเฮ้ย โอเค
ก็สัก
นี่ตักครึ่งไหม เนี่ยแค่นี้พอโอ้นี่ก็เยอะปะ
ไม่ใช่ ก็ใช่
นี่เท่านี้ถือว่าเยอะปะ
ก็โอเคนะไม่เยอะไม่น้อย
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
โอเค เราก็ใส่น้ำแต่ผมเอาน้ำกินเพื่อล้างข้าวก่อนนะครับเนี่ย นี่ผม
ก็
เป็นใครครับเนี่ยแล้วก็ล้างข้าวก่อนนะครับผมลืมจริงๆผมใช้น้ำก๊อกก็ได้นะครับหรือจะใช้น้ำนี้ก็ได้แล้วแต่คนนะครับแต่ผมว่าน้ำก๊อกก็มานี่แย่เลยนะฟิวใช้น้ำอะไรวะล้างข้าว
ก็
น้ำสี่ไอ้สัส ใช่ อุ้ยน้ำที่ผมใส่ไม่ใช่น้ำนะครับมันกลายเป็นนม มันเป็นนมผมขออนุญาตเอาไปเทก่อน ใส่เข้าไปปิดฝานี่ครับกดลงไป จัดไปน้องชาย จัดไปน้องชาย ล้างมือฟิวตีเลย พี่ขอใส่นิดหน่อยพี่ยังดีน้ำตาน้ำปลาใส่นิดหน่อยนะครับน้ำปลาใส่นิดหน่อยเอากลิ่นครับน้ำปลาโดนความร้อนเท่ากับหอม และนี่คือหัวใจหลักของในวันนี้ครับซอสพริกตามมาบินจริงๆมันต้องใช้อีกยี่ห้อนึงครับแต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยว โอเค ไปลงเลย
โอเค ลงสองอันไหม โอเค
อุ้ยกุนเชียงทอดเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย กุนเชียงทอด
นะจ้าจาน
แค่นี้พอเนาะกลายเป็นไส้กรอกเลย จุดไปน้องชาย
ว้าว โอเค
Enjoy
enjoy ครับผม ให้ไปกินทางนี้เลย enjoy
โอเคครับต่อไปครับผมเมนครับ โอ้ได้แล้วครับได้เลย
โอเค
เดี๋ยวเป็นการเช็ค สวยงามครับสวยงามคุณริชมาฟิลป้าไปหมด
เนี่ยไปเอาจานมา พี่เป็นยังไงบ้าง เอาชีวิตรอดกับพี่บิ๊กสองคน
ก็สบายดีนะ enjoy ดี
ละ
ใช่
เว้ยพี่บิ๊กร้องทรมานด้วยเมื่อกี้พี่ทำอะไรพี่บิ๊กอะ
มันต่างหากทำพี่ มิกว่ามิกจะกลายเป็นเกย์ปีพคศอะไรครับ
ตอนนี้แหละครับ
สงสัยยังไม่เคยโดนตบด้วยตะหลิว มันเข้ามาชาร์จพี่ด้วยความน่ากลัวคิดดูว่า
พี่บิ๊กกลายเป็นนกโดโด้
ไม่กลายเป็นพิโกโล
ทำไมจะกลายตัวเขียวเลย หัวโล้นเลย
โอ้โห The body set the flow The body set the flow ตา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  มาครับตามผมมา จานยังไม่ต้องจานยังไม่ต้อง ก็เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ไก่มันยังชุ่มอยู่ ขออนุญาตทิ้ง ไม่ทิ้งได้หรอวะ แต่กูก็ทิ้งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะให้เรานะครับผมเปิดไฟมาอีกรอบนึง โอเคเปิดไฟมาไม่ต้องแรงมากนะไม่ต้องแรงมากแล้วก็นี่แหละครับผมซอสพริกซอสพริก โอเคครับลงนะครับ นี่ โอเคไปจานมา
แต่แต่แต่ แต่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  แต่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 
Enjoy โอ้ โห คุณเชียงครับ ให้ด้านนี้ครับต้องเค็มๆหน่อยดูเป็นไง
โอ้ย อร่อยเลย
สับหลาย
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แท่งนี้แล้วก็เพียงกดไลค์ตอนนี้และกดติดตามด้วยคุณจะได้แท่งนี้ไปเลยแต่ถ้าคุณไม่กดไลค์แล้วก็ มิกจะได้กินอีกคำหนึ่งแต่ถ้าคุณกดติดตามฟิวจะได้กินอีกคำหนึ่ง เฮ้ยแสดงว่าคุณผู้ชมกดติดตามแล้วกดติดตามด้วยนะครับ
5 minutes later.
นี่นะครับทุกคนมันคือครั้งแรกด้วยนะครับที่แบบว่าทำอาหารให้มากกว่า1คนกินนะครับผมเลยกะปริมาณไม่ถูกสรุปได้กินคนเท่านี้ครับนี่ก็ของมิกครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ขอไป enjoy ครับเสนอเมนูมาได้นะครับขอที่แบบทำเองที่บ้านได้นะไม่เอาแบบตีลังกาผาดโผนเลยนะวันนี้ไปก่อนครับรักทุกคนมาก see you เจอกัน bye